สวัสดีครับ สบายสบายกับตาน้อยเช่นเคยนะครับ วันนี้ใครที่กำลังทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขสนุกในการทำงาน ทำงานด้วยมิตรจิตมิตรใจเกื้อกูลแบ่งปันกัน เราก็จะมีความสุขในและสำเร็จในงานแต่ละวันนะครับ ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุข ครับสวัสดี ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะรายงานข่าวจากต่างประเทศว่า ประเทศกินีบิเชาอยู่แอฟริกานะครับ อยู่ทวีปแอฟริกา เมืองหลวงเขาชื่อ บิเชา ค้างค่าไฟ จำนวน 15 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 540 ล้านบาท ทำให้เมืองหลวงทั้งเมืองนะฮะซึ่งมีประชากรประมาณ 400,000 คน ไฟดับทั้งเมืองนะครับ มืดมิดนะครับ นี่ก็ เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆก็ไม่น่าเชื่อนะ ปกติเราจะได้ยินข่าวนะฮะว่าบ้านหลังนี้ ร้านค้าหลังนี้ ไฟดับเพราะโดนตัดไฟยกหม้อไฟไปอะไร อันนี้ เป็นประเทศนะฮะแล้วก็เมืองหลวงทั้งเมืองหลวงนะฮะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะน่าคิดว่าโลกปัจจุบันนี้มีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะแยะนะฮะเราก็ต้องรู้จัก บริบทของตัวเอง เราต้องรู้จักตัวตนของตัวเอง รู้จักหน้าที่รู้จัก บริบทที่แท้จริงนะครับ ก็เราก็ลองมาคุยเรื่องของหน้าที่ดูนะครับว่า คำว่าหัวหน้านี่ ก็คือคนที่จะต้องดูแลปกป้อง ฮะแก้ปัญหา แล้วก็รับผิดรับชอบ พร้อมทั้งให้กำลังใจลูกน้อง นี่คือบริบทของหัวหน้า ส่วนบริบทของ เจ้าหน้าที่ก็คือต้องมุ่งมั่นทำงานที่รับผิดชอบ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องมีความพยายามในการทำงานเพื่อองค์กรของเรานะครับ ฉะนั้นจะเป็นเราอยู่ในบริบทของหัวหน้าหรือบริบทของผู้ใต้บังคับบัญชา เราต้อง ไม่สำคัญตนผิด เราต้องสำคัญตนถูก การสำคัญตนถูกจะให้เราเข้าใจบริบทตัวเอง เมื่อเข้าใจบริบทหรือหน้าที่ตัวเองที่ชัดเจนแล้ว ก็จะทำให้เราร่วมมือร่วมใจกันทำงาน และทำงานอย่างมีความรับผิดชอบ เราก็จะประสบความสำเร็จทำให้องค์กรเราเจริญก้าวหน้า ฉะนั้น เราต้องเข้าใจบริบทที่ชัดเจนของตัวเอง อย่าไปสำคัญตนผิด ควรสำคัญตนถูก เราก็จะมีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าเราจะอยู่บริบทไหน เราก็จะมีความสุขในการทำงาน ฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานนะฮะ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านครับ สวัสดีมีสุขครับ สวัสดีครับ